สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ ถือโอกาสอัดคลิปต่ออีกเช่นเคยนะคะ พอมีเวลาแล้วเนาะแล้วที่สำคัญก็คือ เชิญน้องกิตติมศักดิ์สองตัวมาออกรายการกับเรานะคะ อันนี้คือ Baby Hermy นะคะ อันนี้ก็เป็น Mommy Hermy นะคะ ก็ลูกสาวตั้งชื่อไปให้เรียบร้อยตั้งชื่อแบบ basic มากนะคะ อ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยเราใช้งานจริงนะคะ จะบอกว่ามีรอยลูกสาวแบบว่ากัดโบ กัดโบน้อง โบน้อง พังไปเรียบร้อย อ่ะ คลิปนี้อย่างที่เห็นนะคะ เราก็จะมารีวิวน้องสองตัวนี้กันนะคะ เปรียบเทียบให้ดูเพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็น่าจะเพิ่งเริ่มมาใน journey นะ หรือเพิ่งคิดที่จะซื้อตุ๊กตา Hermy นะคะ ก็ทางนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสองไซส์ บางคนอาจจะตัดสินใจว่าเออซื้อตัวไหนดีระหว่างตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเนาะ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็มีสองตัวเองแหละ มีตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็มา เออเพราะเบลเล่าเลยว่าตอนแรกเนี่ยเบลไปเนี่ย พี เอส เอ อ่ะเขาก็บอกเบลว่าเนี่ยมีทั้งสองตัวเลย คุณเบลรับสองตัวเลยไหมเบลก็แบบ ตุ๊กตาบ้าอะไรเนี่ยราคาก็ต้องแพงอ่ะซื้อทำไมต้องสองตัวอันนั้นคิดในใจเนาะแล้วก็ตั้งใจจะให้แค่ให้ให้ลูกสาวอยู่แล้ว แล้วก็แบบ มันเป็นการ spoil เด็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็คิดในใจ แต่ก็เออเหมือน spoil นิดนึงอ่ะตอนนั้นก็เลยบอกเอาตัวเล็กละกันเพราะว่าแบบ baby เราก็ตัวเล็กเนาะตอนนั้น ตอนนั้นน่าจะ ขวบนิดๆนะคะ อ่ะก็บอก พี เอส เอ ว่าเอาตัวเล็กละกันค่ะอ่ะก็เลยได้ตัวเล็กมานะคะ ตัวนี้อ่ะสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งก็คือเราเริ่มไม่รู้แล้วว่าเราจะซื้ออะไร แล้วก็ใกล้ birthday สองขวบของ baby ก็เลยบอกว่าขอตัวใหญ่ได้ไหมคะ ปรากฏว่าทุกคนรู้ไหมว่าเบลอะขอไปสามเดือนก่อนที่จะถึง birthday baby เบลอะ เบลก็ไม่เคยได้แบบว่าน้องตัวใหญ่จากที่ไทยอีกเลย เพราะเขาบอกว่าของมาน้อยมาก แล้วก็ลูกค้าต่อคิวกันเยอะ อีกทั้งเบลอะได้ตัวเล็กไปแล้วนะคะ ปีนี้ได้ตัวเล็กไปแล้ว เบลก็แบบ อ้าว ก็เขาอยากได้ตัวใหญ่เพิ่มอะก็แบบเหมือนต้องต่อคิวอะแล้วกลายเป็นแบบว่าหายากขึ้นมาทันทีนะคะ เออใดๆก็ตามตัวใหญ่นะคะเบลเลยไปได้น้องมาจากที่ดูไบนะคะแล้วจะบอกว่าดูไบเองอะก็ยากเหมือนกันนะ ก็ต้องจองกับ เอส เอ เหมือนกัน แล้วให้ เอส เอ อะไปหามาให้ ก็แบบเฮ้ย เป็นตุ๊กตาเฉยๆ ซึ่งแพงแล้วไม่พอดันหายากเข้าไปอีกนะคะ เจ้าน้อง Hermy สองตัวนี้นะคะ เอาเป็นว่าถามว่าน้องอ่ะมีข้อดีอะไรไหมนะคะ ข้อดีอย่างเดียวเลยค่ะ น่ารักแค่นั้นเลย แล้วก็ข้อดีอย่างที่สองเพิ่มยอดสะสมให้เพื่อนๆได้นะคะ เพื่อไปสู่กระเป๋านะคะ ถ้าเผื่อใครเอ่อแบบว่าขี้เกียจรอในช็อปแล้วจะไปหาซื้อจากตลาดมือสองนะคะ เออมันก็ยังพอมีคนที่แบบเขาปล่อยของใหม่อยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ มาคุยกันที่น้องสองตัว วัสดุของเขาเนี่ยก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์นะคะ อ่ะ แล้วก็ข้างในของเขาอ่ะทั้งคู่นะจะมีโครงอยู่ อืม ซึ่งตัวเล็กอ่ะจะจับแล้วเจอโครงได้ง่ายมาก อ่ะโครงก็แบบเอาไว้ดัดดัดขาเขานะคะแบบจะเดินจะนั่งอะไรยังไงนะคือเนื่องจากตัวเล็กอ่ะ มัน มันจับแล้วมันติดโครงอ่ะตรงเนี้ยจะไม่เจอโครงนะแต่ตรงเนี้ยเนี่ยเบลบีบตรงช่วงขาเขาอย่างเงี้ยปุ๊บนะตรงเนี้ยปุ๊บนะเจอโครงเลยตรงตรงคอตรงช่วงเนี้ยค่ะที่เบลบีบเนี่ยนะก็จะเจอโครงนะยังดังนั้นนะถ้าให้แบบเบบีก่อนอะแต่ว่าเขาก็คงไม่มีแรงบีบเท่าเท่ากับเราขนาดนั้น เออก็อาจจะไม่เจอแต่เป็นผู้ใหญ่อะก็คือจับเราจะรู้สึกถึงบางทีแบบ มีความแบบแข็งๆนิดนึงนะคะอ่ะแต่ถ้าแค่ลูบๆอะไรเงี้ยก็คือโอ้ขนน้องก็แบบนุ่มลื่นมือนะคะนุ่มลื่นมือ อ่ะแต่ตัวใหญ่เนี่ยจะบอกทุกคนว่าดีมากจับเราไม่เจอโครงเลยทุกคน อ่ะ เอ๊ะ เนี่ยจับไปกอดๆอ่ะคือแบบจะไม่เจอโครงเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบว่าน้องมีความแบบว่าอ้วนกว่าตัวเล็กระดับหนึ่งนะ detail ของน้องทั้งคู่ก็ตัวใหญ่อะจริงๆก็แค่แบบคอยาวขึ้นมานะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือสูงกว่าอ้วนกว่าเท่านั้นเองอ่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีผูกโบ ผ้าพันหรือว่า หนังสักหลาดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัสดุคืออะไรนะผูกโบแล้วก็อันนี้ก็เป็นหางนะคะเป็นหางป้ายแท็กเขาก็จะอยู่ด้านหลังเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะเบลเทียบขนาดให้ดูนะคะคือ ตอนแรกอะไม่คิดว่าตัวใหญ่อะมันจะใหญ่กว่าตัวเล็กเยอะแต่พอมันมาอยู่คู่กันอะเออตัวใหญ่ก็ใหญ่กว่าตัวเล็กเยอะระดับหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบสูงแบบเกือบจะ แบบเท่าครึ่งของตัวเล็กนะคะนี่นะคะด้านหน้าอ่ะแล้วเดี๋ยวดูด้านข้างกัน นี่ทุกคนด้านข้างก็แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะวัดความยาวให้นะอ่ะจากหัวตรงนี้ มาถึงหางประมาณแบบห้าสิบสองเซน ห้าสิบสอง ห้าสิบสามเซนนะคะ อืม ส่วนน้องตัวเล็กนะคะ ก็เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะคะ น้องตัวเล็กอยู่ประมาณที่แบบสามสิบสอง สามสิบสามเซนก็คือจะ สั้นกว่าตัวใหญ่ประมาณยี่สิบเซนเลยนะคะ อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยถึงหูเขานะคะประมาณสามสิบแปดเซนนะตัวเล็กก็ประมาณยี่สิบหกเซนนะตัวเล็กก็เตี้ยกว่าประมาณสิบเซนนะคะแล้วก็ ตรงเนี้ยก็ห่างกันไปยี่สิบเซนราคาเนี่ยตัวเล็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะคะส่วนตัวใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทราคาดูไบนะคะ สองหมื่น ปลายปลายเกือบเกือบ สามหมื่น นะคะตัวนี้ถ้าเบลจำไม่ผิดอ่ะหรือเพื่อนๆย้อนกลับไปดูในคลิปแกะกล่องนะในนั้นนะราคาเป๊ะๆเพราะว่าเปิดอ่านจากใบเสร็จนะคะโอเคสุดท้ายถามว่า น้องเนี่ยคุ้มค่าแก่การซื้อไหม ก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะคะ นอกจากว่านั่งน่ารักนะคะ เอ่ออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะคะ น้องเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์อะไรที่เราจะใส่นะ แล้วก็ได้ใช้งานน้องก็คือมีหน้าที่แบบว่าวางประดับบ้านนะคะ แต่อย่างของเบลเนี่ยก็คือแบบมี baby มาช่วยเล่นนะคะ ช่วยใช้ อุ๊ย แอบประชดเราเหรอ ก็คือแบบมี baby มาช่วยเล่นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็ ก็โอเคอะอย่างน้อยไม่ ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่แบบว่าวางประดับบ้านเฉยๆนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้คือซื้อ ซื้อด้วยใจนะ ซื้อด้วยใจ ถ้าคุณผู้ชาย เอิ่ม ผ่านมาดูก็ ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ ถ้าคุณภรรยาจะซื้อไป หรือว่าคุณแฟนจะซื้อไปเนี่ย มันก็มีคุณค่าทางใจนะคะ แม้จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบรีวิวสำหรับ น้องสองตัวนี้ ย้อนกลับไปได้เบลก็ซื้ออยู่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าสองตัวเนี่ยมันก็รวมกันก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น นะเนาะ แต่ว่า น้องมันน่ารักค่ะ น่ารักคุ้มค่า คุ้มค่าแก่ใจ เอาล่ะ เราก็จบรีวิวของคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้เบลด้วยนะ บ๊ายบาย